การทำพันธกิจเด็กเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรแต่ก็ไม่ยากสำหรับพระเจ้า ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะสื่อข่าวประเสริฐกับเด็ก ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง ใช้ หลักการที่ เป็น สิ่งที่สำคัญด้วยการอธิษฐาน ดังนั้นการอธิษฐานมีความสำคัญต่อพันธกิจเด็กในการที่เราจะประกาศและสื่อข่าวประเสริฐ เพราะว่าเด็ก การที่จะเข้าใจถึง ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น ก็ เป็นสิ่งที่ ยากสำหรับเขาดังนั้น การสื่อข่าวประเสริฐ ด้วยการ ทำพันธกิจด้วยการอธิษฐานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นต้องมีการ ลงทุนด้วยการอธิษฐานทั้งกายใจและวิญญาณ การอธิษฐานก็จะเป็น สื่อที่พระเจ้า เห็นชอบเพราะว่าพระองค์ตรัสว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเนี่ย มันมีพลังทำให้เกิดผล ดังนั้น เรื่องของการสื่อข่าวประเสริฐกับเด็ก ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำพันธกิจนี้ ด้วยหัวใจ ด้วยแรงใจแรงกาย และเวลาที่สำคัญมาก ดังนั้น <coughs> เพื่อให้ เด็กได้มีโอกาสที่จะ รับข่าวประเสริฐและรับความรอดในพระเยซูคริสต์ ก็ เราต้องใช้เวลาในการอธิษฐานอย่างมากมาย ดังนั้นเรื่องการอธิษฐานเพื่อทำพันธกิจเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเป็นการแย่งชิงดวงวิญญาณ เพราะข่าวประเสริฐที่จะไปถึงเด็กเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มารพยายามที่จะขัดขวางในทุกรูปแบบเพราะว่า ก็มารก็ไม่อยากให้ ข่าวประเสริฐนั้นไปถึงเด็กเพราะว่าเด็กหรือ ลูกหลานของ ครอบครัวเนี่ยมันคือหัวใจของพ่อแม่ ดังนั้นการที่จะนำข่าวประเสริฐ กับเด็กต้องใช้เวลาในการอธิษฐานในการ ทุ่มเท อย่างมากมายเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เราจะทำพันธกิจนี้ เราต้องพึ่งคำอธิษฐานและเราก็เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผล เมื่อพระองค์ได้ตรัสว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเนี่ยมันมีพลัง ที่จะสามารถทำให้ เกิดผลได้ใน ผู้ที่เราอธิษฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็ก เราต้องอธิษฐานด้วยทุ่มเททั้งใจกายและวิญญาณเพื่อพันธกิจนี้